อึบ <laughs> บ้า
นี่ว่าก็ว่าสินอนใต้ต้นบักมี่
เออ
ซุ่มหน้าไร่
<laughs> ข้านคักติซุ้มขี้ข้านติ <laughs> ว่าอยู่ว่าเฮาจะได้กินหอม หอมหอมจัง มันมาเบิ่งอีพ่ออีแม่ <laughs> สุกตั้งว่าสองหน่วย นี่ค่ะ ขนุนหนัง ขนุนหนังเฮาสุกอีกแล้ว สุกทั้งสองหน่วยเลย หน่วยนี้ก็สุก แล้วระวังระวังถือเสือ
โอ้ หามบ่ถึงวะ
หน่วยใหญ่เจ้าเป็นตาเอาถึงบ่ล่ะ
ไม่ได้
หน่วยถึงกันนี่ล่ะหน่วยนี่ล่ะ
ไม่มีติ
จนข้างนี้มันซ้ำมัน
หาม
แสดงว่าต้องเอาแนวกอเท่า มีดกอข่อย มีดกอข่อยอยู่ข้างใดเนาะ อุ้ย สุกทมกัน แล้วเบิ่งข่อยใกล้ข้างนั้นมีบ่ฟากถังขยะ มีดที่ข่อยใช้ตัดก้านกล้วยไหม
หามเด้อ
หอม หน่วยต่อกันกับบ้านใกล้ละติ มันอยู่ขอบสาคากโพดเนาะ
เอาเจ้ามาดึงนะข่อยสิเอา นี่ใส่
เจ้าสิรับติ
เอา อันนี้ตัดหล่น
ใส่ ตัดจังใดมันนั่น มันอันนี้เด้
งานี่แม่นี่
นี่หน่วยนี่มันอยู่ใต้อยู่นี่
โอ้มันออก
มันมีหน่วย อึบ <laughs> บ้า
นี่ว่าก็ว่านอนใต้ต้นบักมี่ ซุ่มหน้าไร่
<laughs> ข้านคักติซุ้มขี้ข้านติ <laughs> หน่วยต่อกันกับบ้านใกล้ละติ มันก็ขึ้นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนแต่ละเนาะ เดี๋ยวค่ะเบิ่งหมองนี่หน่วยนี้ ตาบ่ทันตีนะ เออ ก็ดีแล้วล่ะ <laughs> หรือว่าสิบ่สุกไวปานนี้ ดูสิ มันคือไปขึ้นอยู่ ทั่วทีปทั่วแดนแท้ เหลืออีกสามลูกข้างบน ก็น่าสิแปะเบิดรุ่นแล้วล่ะค่ะ ตามจริงก็ออกเรื่อยๆ เนาะ ขนุนหนังต้นนี้ รู้แล้วว่าเขาแซ่บ นี่มันยังมีลูกอยู่ใต้ๆ นี่อีกอยู่ <laughs> หวานฉ่ำเลยค่ะ ฉ่ำกับฉ่ำแบบพอดี บ่เกินไป ไม่เกินไป เดี๋ยวให้เพื่อนดู ขนุนลูกนี้ ขนุนหนัง ขนุนหนังลูกนี้ มีแต่ใต้ก็มี นี่ก็เป็นขนุนหนังอีกต้นที่อยู่ข้างกันที่เฮามักสิจ่มสิว่าให้เขา <laughs> เมื่อไหร่จะมีหมาก ว่าซั่นว่า ปานใดสิมีหมาก ปานใดสิให้ลูก บัดนี้เขาเริ่มให้ลูกแล้วเด้ค่ะ เริ่มให้ลูก มีลูก เริ่มให้ลูกแล้ว เริ่มให้ลูกแล้ว ก็ทรงสิมีหลายลูกอยู่บัดนี้ มานำกัน ต้นนี้เป็นลูกยาวๆ โอ้ ตามจริงเพิ่นก็ว่าดกหลายมันก็บ่ดีเด้เนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้หวังอิหยังหลาย ก็ปล่อยเขาดกไปโลด <laughs> เฮามีหน้าที่สิเก็บกินอย่างเดียว ขนุนหนัง อยู่กับรังนก ข้างบนก็มีอีกเด้อค่ะ นะ ข้างบน ลูกนี้ก็อยู่กับรังนก เดี๋ยวจะได้จัดสภาพเขาอยู่ อยู่ใต้ลูกเขานี่ก็จะมีรังนกรองแล้ว เดี๋ยวให้ดูพิจารณาดู หนึ่ง สอง อันนี้มีหนึ่ง สอง นับก่อนค่ะ นับก่อน <laughs> นี่นาทีนับปื๊ดอยู่ข้างบนก็มีลูกอีกเลย ที่เป็นลูกอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ขนุนหนังต้นนี้อีก นี่แปดลูกแล้ว ดีจังเลย ทุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์นี่รู้สึกว่าขนุนหนังของเราต้นนี้ สุกให้ทุกวันศุกร์ตลอด โชคดีจังเลย ขนุนก็ชื่อของเขาก็หนุนนำอยู่แล้ว แน่ <laughs> หนุนนำอยู่แล้ว ขนุนหนังอย่างดี จะสุกทุกวันศุกร์ โชคดีแล้วค่ะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะ อันนี้เป็นต้นบักฮุ่ง มันคือเป็นใหม่ๆ จั่งซี้เนาะ สงสัยเฮาคั่วปลาเนาะค่ะ เฮาคั่วปลาแล้วมันสิเค็ม อันนี้เครือหยังเนาะบาดนี้ เครืออะไร มันคือเครือบักบวบแท้ เครือบักบวบบ่ จะได้อีหยังมาสู่ข้อยกินนะเฒ่า มันมีบักบวบบ่ ปรากฏว่า โอ้ เป็นเครือขึ้นมา ปล่อยให้มันขึ้นกับต้นบักฮุ่งเฮานี่ล่ะ เนี่ย กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้น บักฮุ่งกะสุก <laughs> โชคดีจังเลย วันนี้วันศุกร์ บักฮุ่งกะสุกตั้งสองหน่วย บักมี่ข่อยกะสุกสองหน่วย วันนี้วันศุกร์ โชคดีจังเลย โอ้ย คือเฮงแท้ เฮงเฮงปังปัง ค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีมีโชคของเฮาอีหลีเด้อค่ะ วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์พอดี วันศุกร์พอดี ขนุนหนังของเราก็สุก สุกสองลูก <laughs> ขนุนหนังสุกสองลูก แล้วก็มะละกอของเรานะคะ มะละกอของเราก็สุก ดู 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 สุกสองลูกเหมือนกัน สุกสองลูกเลยค่ะ โชคดีจังเลย วันนี้เฮงเฮงปังปังนะคะ ถือว่าเป็นวันที่ดีของเรา สุกใส่วันศุกร์ <laughs> โชคดีจังเลย <laughs> โอ้ย มันออกมาเป็นแซงเนาะ บักฮุ่งเฮา <laughs> เกิดมาเป็นแซง ตามจริงเขาเป็นนั่น เขาเป็นฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์กลายพันธุ์ไหมคะ บัดอัน <laughs> กำลังสุกกำลังเหิมกำลังสุก พอดีเลย บ่มไว้ก่อน โชคดีโชคดี โชคดีจัง ผลไม้บ้านเรา พร้อมใจกันสุก สุกใส่วันศุกร์ สุกนี้ดีจังเลย ความสุขที่คุณสามารถกินได้ <laughs> พอดีนะคะ พอดีเมื่อกี้นี่ลูกชายโทรมา โทรมา อุ้ย พุ่นน่ะ ฟูจิ <laughs> ฟูจิบ้านเรา หัวหมูภูเก้า วันนี้ฝนปรอยๆ ฝนตกจริงๆก็มา ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ แต่ตอนเช้าก็ยังมีมืดครึ้ม ฝนตกตลอด ตอนนี้ก็เริ่มปรอยๆมาอีกแล้ว มองลงไปทางหัวหมูภูเก้าเรา ก็เป็นฟูจิเลยค่ะ ฟูจิบ้านเรา เรามัวแต่ยุ่งเรื่องของการทำปลา ไม่ได้มีเวลามาลงสวนเลยค่ะ เพิ่งจะได้เดินมา น่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนั่น ไม่เป็นไร พอดีถือโอกาสเลยค่ะ ถือโอกาส โอกาสอะไร เราอยากที่จะขยายหมากแข้ง พอกินเลย เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะเก็บไปใส่ ไปนึ่งปลาก่อน ไม่ได้มีโอกาสเลย ดูสิคะนั่น น้องหมา น้องหมาเขาเริ่มที่จะขุดหลุม ขุดหลุมอยู่ของเขาในช่วงหน้าแล้งแล้ว เขาก็ฉลาดนะ ใกล้จะถึงเดือนเมษาแล้วค่ะ ตอนนี้มีนา เมษาก็เดือนหน้านี้เอง เขาเตรียมหลุมที่จะอยู่ของเขาแล้ว <laughs> ดี เมษาพฤษภาร้อนจัด เขาก็เตรียมที่อยู่ของเขาแล้ว แล้วเพิ่งได้ลงมา เมื่อกี้นี่ลูกชายโทรมา เสาร์อาทิตย์เขาจะพาลูกมา พาลูกมาก็พอดีที่ขนุนหนังของเรามันสุก แล้วก็มีมะละกอด้วย แล้วก็เลยนึกถึง มะม่วงของเราเริ่มที่จะร่วงแล้ว อันนี้มหาชนกนะคะนี่ ผ่านมา ดูมหาชนก เราจะมาเก็บ ละมุดของเรา ยังไม่ได้กินเลยสักที จะเก็บเอาไปบ่ม เอาไว้ให้หลานชายก่อน พรุ่งนี้พี่หลามกับน้องโลมาจะมา สภาพของบ่อ <laughs> ไม่ได้มีโอกาสย่างกายมาเลย มีต้นเดียวนี่นะคะ มีต้นเดียวนี่ เก็บเอาไว้บ่ม หลานจะมาวันพรุ่งนี้ เห็นเขาเป็นลูกตั้งนานแล้ว เราจะลองเก็บเลย เก็บเลยนะคะ ลองเก็บสุ่มๆดู พอเก็บหรือยัง ลองดูนะคะ ไหนๆหลานก็จะมาแล้ว พอเก็บหรือยังลูกยังเล็ก เอาแค่นี้ดูก่อน มีต้นเดียว ดีจัง อุ้ย บ่อหมอดิน ปลูกเอาไว้ปนกับหญ้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็น มะม่วงสามฤดู ดูสภาพเขาเป็นยังไง นี่ก็ชอบพวกนี้ก็เกิดก่อนเขา น่าเสียดายนะคะนี่ ไม่ติดลูกเลย น่าจะยัง พอเก็บ นี่ก็เป็นสามฤดูอีกต้นนะคะ ดูสภาพ ฝนเพิ่งจะตก ก็ไม่เป็นไร ละมุดที่ได้ เก็บเอาไว้เพิ่มเติมกัน กับขนุนหนัง แล้วก็มะละกอ หลานชายจะมา แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า มีโอกาสดีๆ ขึ้นบ้านแล้ว พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ